ครับก็ขออนุโมทนาบุญให้กับ เจ๊เป้านะครับนำโรงทานข้าวแกงมาร่วมด้วยพร้อมกับกองกฐิน 1กองนะครับเป็นเงิน 1,000 บาทมาร่วมกับทางวัด
ใช่ใช่ กลับแล้วเราก็กลับพร้อมเขาแล้ว เดี๋ยวเราทำท่าแบบสวยๆด้วย
ข้าวมันไก่มาร่วมด้วยนะครับที่ครับหลายภาคส่วนเลย
ฮะ
นะครับอีก500 บาทนะครับอนุโมทนาบุญให้กับ คุณม่วงนะครับคุณม่วงโคใหม่นะครับมาร่วมต่อยอดด้วยนะครับอีก300 บาทนะครับกับอูหลงชาอูหลงแล้วก็สตูเปียกข้าวโพดนะครับขนมหวานต่างๆมาร่วมด้วยนะครับก็ขอให้ ท่านแล้วก็ครอบครัวท่านประสบแต่ความสุขความเจริญพุ่มนะครับผมเกาะนะครับหมู่บ้านกระไหนนะครับ
เป็นหลานป้าอุบอกสิ
นำไอติมน้ำโค้กน้ำชาไทยนะครับแล้วก็ขนมต่างๆมาร่วมทำบุญทานด้วยเนาะ ลูกหลาน
เราเป็นพระคุณเจ้าเป็น
สาวพิมพ์ชนกคุณนาทีชานะครับคุณยายดวงแก้วสายสว่าง
ไม่รู้สัญญาณเป็นยังไง
คุณยายพรมาร่วมด้วยอีก สนิทสิทธิ์นะครับมาร่วมด้วยอีก100 บาทนะครับหลายภาคส่วนเลยนะครับอนุโมทนาบุญกับว่าที่
เป็นสิ่งใดที่ของความดีของรองอาสุสาคร ขอให้พรนั้นสู่การภัยการทุกข์โมทนา
สวัสดีค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันอีก 8,010 บาทนะครับก็ขอให้กิจการของท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับที่สิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งคุณให้กับคุณสังเวียนคุณธานียิ่งใหม่นี่ก็มาร่วมด้วยอีก40 บาทนะครับอนุโมทนาบุญ
วันนี้ทอดกฐินณวัดสาบัวเกลื่อน วันที่ 19 พฤศจิกายน ธนาภาขอบคุณมากๆนะคะที่มาร่วมให้กำลังใจ อาจจะไลฟ์ไม่นาน
ต่อแถว คนเอาเขาก็ลื่นนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ
แล้ว คุณที่ทำงานนี้ขอบคุณมากเลย
แล้ว
เป็นต้นร่วมกับของเรา จากนั้นก็ในเรื่องนี้จากพระองค์และพระเรา
สวัสดีครับนี่คุณนักคุณเติ้ลนะครับถึงกองทุนที่เราหายนะครับมาร่วมต่อยอดด้วย อนุโมทนาบุญกับคุณเรียนเชิญนะครับหลายท่านหลายภาคส่วนนะครับร่วมด้วยช่วยกันเนาะคนละเล็กคนละน้อยมาแก้ความประสงค์ที่จะมาทำบุญ
ขอบคุณมากนะคะคุณมานพ
คุณสุพจน์ วงศารักษ์นะครับที่มาร่วมด้วยอีก500 บาทนะครับอนุโมทนาบุญให้กับ คุณสุพจน์นะครับคุณสุพจน์ สนิท ไหนนะครับตอนนี้รถกำลังจะกลับแล้วนะครับไปที่รถด่วนเลยนะครับคณะปิดทองหลังพระนะครับ
ท่านดำริสิ่งใดให้ขอจอมพิภพโลกาศึกษากร ขอให้ความทั้งสี่ติดตามไปสาธุโขโมทนาภายชื่นอายุยืน100 ปีเป็นที่ไม้วัน
ครับอูหลงชาอูหลงก็สตูเปียกข้าวโพดนะครับขนมหวานต่างๆมาร่วมด้วยนะครับก็ขอให้ ท่านแล้วก็ครอบครัวท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ นี่คุณรถมาแล้วครับมาร่วมต่อยอดมาร่วมต่อยอดเนาะนะครับให้กิจการท่านเจริญรุ่งเรืองเนาะนะครับเรียนเชิญนะครับ
พ่อพระคุณแม่
ไม่น่าจะมีใครดูเรา
คนปกปักรักษา
มีคนมานั่งถ่ายเหมือนพี่เยอะเลยอ่ะ
คนที่บริจาคเราทุกเหล่านี้ขอให้มีความสุข
เขามี
ก็
อ๋อป้าถอดออกลูกของมันจะรวยผิดปกติ
เป็นอายุวัฒโกปิโยที่ อายุยืนยาวมีสติสหายชาววัฒโกอย่ารู้ภาย
มันเป็นของปลอมลูกมัน
อย่าอายกันอายกันก็อายนะเธอ อายครูก็ไม่รู้วิชาอายแม่ค้าอดขนมถ้าอายผมก็อดได้คนแต่จนปลอดภัย
เรามี creator อยู่ข้างหลัง
ขอให้มั่งมีปลอดภัยขอให้คุณพระคุณเจ้าคุณศีลคุณธรรมคุณพระคุณพ่อคุณแม่
ขอบคุณค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะ
การหายากอยู่เราให้นั่งรอตรงนี้เนาะ
เก่งมาก แซ่บยิ่งเลยใช่ไหมคะ
นั่งรอตรงนี้ก่อนเด้อ
อร่อยเลยใช่ไหมสาธุค่ะ
เรา ไปเดินหาเราได้นะครับ
สาธุด้วย สวัสดีค่ะ
พระครู การภายในวัด
ขอบคุณนะคะมาส่งกำลังใจขอบคุณมากๆค่ะ
ของเรา ไม่ว่าจะเป็นหมดที่หาการเจอในนั้น
วันนี้มาร่วมงานบุญทอดกฐินค่ะ
ทุกอย่างที่อยู่ภายในวัด เดี๋ยวเรื่องเกิดขึ้นกับ
อนุโมทนาค่ะ
พระเอกลิเกเราก็ชื่อดัง เราก็สายหนึ่ง วันนี้ก็ได้เดินทางมาของพี่น้องของเรา
สาธุบุญด้วยค่ะ
จากนั้นก็เราเป็นศาสนาพุทธ พระศาสนาของผู้เป็นพระของท่านเช่นกัน ท่านดำริสิ่งใดให้ขอจอมพิภพโลกาศึกษากร ขอให้ความทั้งสี่ติดตามไปสาธุโขโมทนาภายชื่นอายุยืน100 ปีเป็นที่ไม้วันน้องนะ
สาธุถูกใช่
ท่านได้ศรัทธาของพี่น้องกับไม่ว่าจะเป็น 5 ปี
ไลฟ์สดไง แต่เยแขก ว่าบางคนมากไงที่นี่คนจะไปทอดกัน
20 อยากจะถวาย ร่วมกันอยากให้เป็นเจ้าภาพร่วมกันเรียนเชิญ
น้ำก็เล่นถวายเลย อ๋อ ทอดหลายวัน
เพื่อในการ
ทำบุญด้วยอ่ะเนี่ย ขอบคุณค่ะ หลานสาวค่ะ หลานสาว หลานสาวค่ะ
ครับก็อนุโมทนาบุญให้กับพัฒนาเข็มจอบนะครับพัฒนาเข็มจอบนะครับมาร่วมด้วยนะครับ
คนแต่จนปลอดภัย
เรามี creator อยู่ข้างหลัง
ขอให้มั่งมีปลอดภัยขอให้คุณพระคุณเจ้าคุณศีลคุณธรรมคุณพระคุณพ่อคุณแม่
ขอบคุณค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะ
อยากจะทำบุญเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของผ้าสักหนึ่งผืน
ค่ะไลฟ์สด
มี100 200ก็เดินตรงมาที่กองอำนวยการ มาบูชาผ้ากับถวายท่านพระอาจารย์รวม
ค่ะ
นะครับพี่แดงกระหวานของเรา
สวัสดีค่ะ
ต่อยอดกองกฐินด้วยอีก500 บาทนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับครอบครัวของพี่แดงของเรานะครับเดี๋ยวบอกชื่อ
การหายากอยู่เราให้นั่งรอตรงนี้เนาะ นั่งรอตรงนี้ก่อนเด้อ เรา ไปเดินหาเราได้ไปหา
ถ้าเอามาขายนะครับกรุณาไปจอดอยู่ด้านข้างวัดนะครับ ผมจะเอารถมาจอดตรงทางนอกของลง
วันนี้ทอดกฐินณ วัดสระบัวเกลื่อน วันที่ 19 พฤศจิกายน ธนาภาขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาร่วมให้กำลังใจ อาจจะไลฟ์ไม่นาน
วัดของเราไปแล้วเขาจะสร้าง วัดสถานผ่านเราเองเองเราเองกลับมาแล้ววัดก็
ที่นี้นะครับการที่เรา
งานแด่แบบเสียงดัง
ถือว่าเรามาทำบุญร่วมกันสร้างกุศลร่วมกันนะครับ อนุโมทนาบุญให้กับโรงทานของคุณอมรนิตสวนสวัสดิ์นะครับหมู่บ้านสุขมาศนำน้ำลำไย นะครับชาไต้หวัน
เราอยู่แถวนี้แหละ สาธุสาธุบุญรักษากันทุกคนเลยล่ะเอาวันนี้เราคุยกันช่วยกันประชาสัมพันธ์หลายท่านท่านสารวัตรกำลังเกิดคุณมา
ชนิดสิทธิ์นะครับมาร่วมด้วยอีก100 บาทนะครับหลายภาคส่วนเลยนะครับอนุโมทนาบุญให้กับว่าที่
ส่วนที่ท่านทำในวันนี้ก็ขอให้ย้อนกลับไปถึงตัวท่านเองเป็นหลายๆเท่าด้วยกันจัตตารโอธรรมาวัฏเต200 300ครับไม่เป็นไรครับทางกองบูชาผ้าถวายเลยหลักร้อยหนึ่งก็ได้
ใครอยู่บ้านนะครับมาแจ้งเนาะบริเวณนี้เป็นบริเวณทำโรงทานนะครับ ร้านค้านะครับขอความกรุณานะครับร่วมด้วยช่วยกันอยู่รอบนอกเนาะอยู่รอบนอกนะครับ ทุกทีวีจงมีสุขทุกสมัย
ขอบคุณมากนะคะที่มาให้กำลังใจวันนี้มาร่วมทำบุญแล้วค่ะ
บุญหนุนนำพาคุ้มครองความสิ่งใดให้สมใจในทุกคราผาสุขเดินกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน
ถ้าอยากถวาย 499 ก็ได้ อยากจะถวายร่วมกันถือว่าพี่น้องวันนี้มีเงินมาน้อย
เดิมนะครับปีหน้าฟ้าใหม่ก็มาร่วมทำโรงทานมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันอีกนะครับ
มานั่งก็มา
เลยนะครับบางทีของท่าน เราเขียนชื่อแล้วบางทีเจ้าหน้าที่อ่านไม่ค่อยถูกอย่างไรก็ต้องขออภัย
ส่วนที่ท่านทำในวันนี้ก็ขอให้ย้อนกลับไปถึงตัวท่านเองเป็นหลายๆเท่าด้วยกันจัตตารโอธรรมาวัฏเตร่วมกันสามัคคีก็จะดีคู่ฟ้าสว่างเอ่ยต้องเอาวัดของเรานี้เป็นที่
แบบนี้แล้ว
เจริญนะครับ
มันปิดหมดแล้ว
นึกสิ่งใด นึกสิ่งใดปกปักรักษานะครับคนที่ได้มาปฏิบัติวันนี้จงมีสุขตลอดไปนะครับ
ค่ะ
ไปไหนก็มีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จ้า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 ขออนุโมทนา
ขอให้กิจการการงานต่างๆนะครับอาจจะเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับสาธุครับสาธุคุณนกนะครับคุณนกมาร่วมด้วยเนาะนะครับหลายภาคส่วนนะครับหมู่ที่1บ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสีเป้านะครับนำลงให้กับโรงทานของคุณกมลนิตสวนสวัสดิ์นะครับหมู่บ้านสุขมาศนำน้ำลำไยนะครับชาไต้หวัน
เพื่อสาธุ
ไม่น่าจะได้นานนะเพราะว่าไอเนี่ย
สิ่งนี้นำแรงแดงสว่างจากบ้านกับวัดพัฒนาพร้อมหน้าการ
เน็ตมันไม่ค่อยดี สวัสดีค่ะ
พระญาติต่างหน้า
กองกฐินของวัดเก่าที่สองนะครับกองกฐินวัดเก่าที่สองมียอดมา 17,610 บาทนะครับ
มาดู ตัวหน่อย เดี๋ยวป้าพาไปซื้อ
ทองกระทงไทยการประพัฒนาเพื่อสาเหตุ สิ่งใดที่มีขาดจากแก้ไขกับการประพัฒนาทุกอาวัยการจัดไทยพระราชก็
นี่คุณนกมาแล้วครับมาร่วมต่อยอดมาร่วมต่อยอดเนาะนะครับให้กิจการท่านเจริญรุ่งเรืองเนาะนะครับเรียนเชิญนะครับ 1,000 บาทนะครับก็ขออนุโมทนา